อ้าวมอเตอร์ไซค์มาต้องไปเข้าข้างหน้านู้นนะคะ ตรงนี้ทางออก โอเค เข้ามาแล้วก็จะเจอกับร้านกาแฟก่อนนะคะ มีชั้นล่างชั้นบน มีของกิน KFC หลบร้อนได้นะตรงนี้ ตาอ้วนฉันหายไปไหนแล้วทำไมมันเร็วจังเลยว่ามันไปไหนแล้ว ร้านกาแฟอีกแล้ว วันนั้นพี่ซื้อแบบนี้ แล้วมันก็จะมีแบบนี้
กลิ่นมันแรงแต่ว่ารสชาติ
เนี่ยมันมีหลาย
ไม่อร่อย ค่ะ
อัน เดี๋ยวโดนคิดเงิน
อ้าว
อ่ะ ถ้าถือน้ำมาเขาจะรัดนี่ไว้นะคะเพราะว่า
โอเค thank you
กระเป๋า ก็ได้เหรอ กลัวขโมยของค่ะ
โอเค อ่าโอเค
ใช่ใช่ตอนกูไปร้านหนังสือเขาก็รัดแบบเนี้ย เดี๋ยวพอออกมาเขาก็จะกรรไกรตัดให้
ลำบากตอนกลับโรงแรมกูต้องไปซื้อกรรไกร
ไม่เขาตัดให้
thank you
ไปอันนี้โอเคนะบอแบ <laughs>
เออกับก็โอเคนะ
ถ้าไปร้านหนังสือตอนนั้นพี่ไปเขาก็อย่างเงี้ย โอเค ก็ มี ผลไม้เยอะแยะ ที่นี่ใหญ่ มาที่นี่ดีกว่า ที่เดียว จบๆไปเลย ไปทำกับข้าวสบายเลย เช่าบ้าน เดี๋ยวส่องผักให้เผื่อ ต้นหอมผักชีมีครับ อันนี้คือ นั่นแหละ อะไรนะเช้าอ่ะ หัวปี อันนี้ก็ผักบุ้งนะคะ ที่เขาจะซอยเป็นอันเล็กๆ ใบสะระแหน่ อันนี้เหมือนใบแมงลัก อันนี้ใบที่ว่ากินแหนมเนือง ไม่มีใบกะเพรา เพราะฉะนั้นต้องใช้ไอ้นี่แทนใบกะเพรานะคะ เผื่อใครอยากจะกิน โอ้โอ้โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่มีใบกะเพรา หอมกระเทียมเจียว จริงๆก็คล้ายๆห้างลอตเต้ ในเมืองแหละ แต่ว่ามีเยอะมากๆ ตรงนี้มาที่เดียวจบ จบกว่า ไม่ต้องไปแวะหลายที่ ของฝากขนมซอง นี่เขาว่าอร่อยอร่อย เป็นเยลลี่ ขายยังไงเนี่ย ขายเป็นกิโลละ 69,000 เยลลี่นะคะ อันนี้ก็เป็นโคนไอศครีมกับมีถั่วข้างใน ก็หยิบใส่ถุงได้เลย อันนี้ ราคาไม่เท่ากัน นี่ก็เป็นเยลลี่ น่ากินจังเลย อันนี้ 100,000 ช็อกโกแลต กัมมี่ อันนี้ก็จะเป็นพวก ปลาแห้งของแห้ง นี่ก็เป็นเนื้อหอยนะคะ เหมือนแบบเนื้อหอยแกะแล้วอ่ะ ไข่ปงไข่ปลา อันนี้แมงกะพรุนอันนี้อร่อยนะ วันนั้นที่เขายำให้เราอ่ะ 39,000 แต่ว่าบ้านเราอาจจะไม่คุ้นเคยเท่าไหร่ เนื้อหอยนางรม โอ้โห โซนเนื้อนอกนะคะ น่าทานมาก ตัวนี้เป็นเนื้อสด ตัวนี้ก็จะเป็น ขนม อันเนี้ยมันเหมือน ไอแผ่นแหนมเนืองไม่ใช่ เรียกอะไรแผ่นเวียดนามนี่แหละ ถ้าบ้านเราจะเหมือนอุตรดิตถ์ อุตรดิตถ์นะคะ เหมือนเขาเรียกอะไรข้าวอะไรไม่รู้เป็นแผ่นๆน่ะ ข้าวพันน่ะ เนื้อไก่ ดี ซาลาเปากิมจิของดอง มาอีกแล้ว เฮ้ย ฮะมีแบบนี้ด้วยเหรอ นี่สีส้ม เอา ลอง เอาลอง เพราะว่าชอบกินมาก อันนี้อร่อย มีซูชิค่ะ ไม่แพงนะ นี่ใหญ่ๆ แบบนี้ก็ 164,000 อันนี้นะ อันนี้ 60,000 เต็ม เซียม เป็นรส แล้วก็มีซอฟต์เสิร์ฟ อ๋อ อันนี้เป็นโซนอาหาร แล้วก็มานั่งกินตรงนี้ได้นะคะ แฮมแยม คือเขาเอามาใหม่ๆเลย เยแฟโอเคเลยไม่แย่นะ วันนั้นมาซื้อกินแล้ว วันนั้นมาซื้อนี่กินแล้ว ใช้ได้ แล้วก็มีพิซซ่า ตรงนี้เป็นโซนมาม่าเกาหลีนะคะ เราจะต้องเดินไล่ไปทีละล็อกนะคะ มา เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง บะหมี่เยอะมาก ยี่ห้อไหนดีล่ะเนี่ย มาม่าไวๆเพียบนะครับ ไม่ต้องเอามานะครับ สาหร่ายเกาหลีของกระป๋องเพียบครับ แป้งนะคะ มีหลายยี่ห้อเลยแป้งสำหรับทำพวกนี้ อร่อยเนี่ย ซาลาเปา เปา ขนมถ้วยฟูวุ้นที่เหมือนกินเมื่อวานเลย อันนี้นะคะก็คือน้ำจิ้ม ที่เราเห็นตามในร้านนี่แหละ ที่เขาใช้กัน ถามแม่บ้านบอกแม่บ้านบอกว่าอันนี้อร่อย ก็งองอไปก็ไม่รู้ แต่ว่าอันนี้เหลือขวดเดียว หรือว่าอันนี้จะอร่อยแล้วก็แพงกว่าด้วยนะ 21,000 แบบนี้ก็มี จริงๆมันก็สู้น้ำจิ้มสามรสบ้านเราไม่ได้หรอก แต่ว่ามันก็อร่อยในท้องถิ่นของเขาอะเนาะ ก็เอาไปลองดู ไม่ได้เอาไปลองหรอก เอาไปนั่นแหละ มีสีส้ม โซนนี้เป็นนม ไม่เข้าดีกว่า อันนี้ก็นม เอ๊ะ อันนี้ก็เป็นของฝากอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เห็นคนชอบซื้อนะ หายบ่อยเหรอ ห่อไว้เลย เดี๋ยวค่อยไปเก็บ อยากกินอยากคูอ่ะ ตรงนี้ก็เป็นของแช่ฟรีซปกตินะคะ อ้าว อันนั้นของฉันไปไหน น้ำหวาน เดี๋ยวไปหาโซนน้ำหวานก่อน ตรงนี้เป็นไอติม โอ้ใหญ่มาก เหม็นอะไรอ่ะ เหม็นปลาร้าเลย นะคะเอาวนหาอยู่ 2-3 รอบ เพราะว่าของมันต้องมีอีกสิ ข้างบนก็จะเริ่มเป็นของฝาก เราเยอะแยะเลย แล้วก็เป็นน้ำ เดี๋ยวเราไปดูโซนน้ำก่อนเพราะว่า เรามาหาสิ่งที่เราต้องการก่อนนะคะ ขนมถุงขนมโอ้ย ที่นี่เลยจ้ะที่เดียวจบ ใหญ่มาก ตรงนี้ก็ธรรมดาค่ะไม่มีอะไร แล้วก็จะมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตรงโน้น ส่วนตรงนี้ก็เป็นพวก ขายของว่า ขนม ขนมเก็บ อันนี้เราเคยซื้อไปแล้ว อร่อยสู้ยี่ห้อที่ฮ่องกงไม่ได้ ไม่เอา แล้วฉันก็มาอยู่ที่โซนเครื่องครัวอีกแล้ว เป็นโรคจิต เริ่ม เหมือนโลตัสแล้วนะคะ ก็จะมีหมวกมีเสื้อผ้าถุงเท้า คือมาหาซื้อที่นี่ก็ได้ถ้าเกิดใครจะแบบซื้อรองเท้าหรือว่าเสื้อผ้าไว้ใส่เล่นๆแบบไม่มีเสื้อผ้าใส่แล้วอะ ก็ประมาณนี้ ตรงนู้นก็จะเป็นของเด็กเล่นละ ของเด็ก พวกเสื้อ UV เสื้อกันฝน โอเคก็ไม่มีอะไรละ หมดละสำหรับ ของกินของฝาก ตรงนี้เป็นโซนเสื้อผ้าแล้วจ้า เต้นะคะ ก็มีจุดแลกเงินตรงนี้นะ แล้วก็ข้างในก็มีเป็นชาบู มีอาหารเกาหลี มีชาบูสายพานด้วย ตรงนี้มีตรงข้ามนี้มีพิซซ่าคอมพานีนะคะ
ค่ะ
ใครอยากกินชาบูสายพานก็มาที่นี่ก็ได้ลอตเต้เอ็นใหญ่นะ